ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะใน ช่องทาง YouTube กันอยู่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะของบทที่ 1 การพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคลิปวิดีโอแรกนะคะคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันกับการวางแผนการพัฒนาไปยังจำกันได้ไหมคะ นะคะการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกก็คือการศึกษาความต้องการนะคะขั้นตอนที่ 2 การออกแบบ ขั้นตอนที่ 3 การสร้างแอปพลิเคชัน และขั้นตอนที่4นะคะ ทดสอบนะคะซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นนะคะเมื่อเราพบข้อผิดพลาดนะคะเราก็จะวนกลับขึ้นไปแก้ไขแล้วก็ รันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และการวางแผนการพัฒนายังจำกันได้ไหมคะที่คุณครูได้พูดถึงกระดานคัมบังนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้งานเป็นระบบมากขึ้นนะคะแล้วก็ ท้ายคลิปวิดีโอยังจำกันได้ไหมเอ่ยคุณครูได้ฝากเว็บไซต์เอาไว้นะคะชื่อเว็บไซต์ Trello นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ออกแบบมารองรับการทำงานของกระดานคัมบังนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนหัวข้อที่3นะคะของบทที่1นี้ก็คือเครื่องมือช่วยวางแผนและติดตามความก้าวหน้านั่นเองนะคะ เครื่องมือที่ว่านะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือโปรแกรม Trello นะคะเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่นำมาใช้บริหารจัดการในรูปแบบของกระดานคัมบังนะคะ คุณครูคิดว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยน่าจะส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะใช้โทรศัพท์มือถือกันนะคะก็ให้ลูกเนี่ยเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะลูกก็พิมพ์ http นะคะ :/ นะคะ trello.com นะคะ trello.com นะคะนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะสาธิตโดยหน้าจอของคุณครูนั้นนะคะจะเป็นหน้าจอของ PC นะคะหรือแล็ปท็อปนะคะแต่นักเรียนเนี่ยสามารถนำโทรศัพท์ของนักเรียนเนี่ยเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะคะ เราเข้าสู่กิจกรรมที่ 1.1 กันเลยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณสสวทหน้าที่ 8 นะคะโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้การ์ดคัมบังวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชันในการจัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนให้เหมาะสมกับความต้องการของเพื่อนในห้องและครบทุกงานนะคะตัวอย่างเช่นงานกวาดพื้นงานถูพื้นจัดโต๊ะเก้าอี้และก็ทิ้งขยะนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาโจทย์ของกิจกรรมที่ 1.1 นี้นะคะนอกจากที่เราจะเอามาทำเป็นแค่การ์ดคัมบังที่เราเขียนมือในกระดาษ คล้ายๆลักษณะกระดาษโพสต์อิทนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้กันในเว็บไซต์ Trello กันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ยังจำได้ไหมคะกระดานคัมบังเนี่ยเราจะแบ่งเฟสง่ายๆออกเป็น3เฟสนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ความต้องการการใช้งานของเรานะคะแต่สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยเรากำลังเรียนพื้นฐานนะคะเราก็จะเอาแค่3เฟสง่ายๆนะคะยังจำได้ไหมคะว่า ใน ในหัวข้อหรือข้อมูลบนการ์ดนั่นนะคะ เราก็จะต้องมีรายละเอียดย่อยของงานนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้แนะนำทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ 1. เราจะต้องระบุรายละเอียดของงานนะคะ 2. ความสำคัญของงานนะคะ 3. ประเภทของงาน 4. กำหนดเวลา และ 5 กำหนดผู้รับผิดชอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหน้าเว็บไซต์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ แล้วก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จากนั้นยังจำได้ไหมคะบริเวณช่อง address นะคะ เราก็พิมพ์นะคะยังจำได้ไหมคะ http นะคะ :/ นะคะ trello trello.com นะคะกด enter นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ลูกก็เลือก trello.com ได้เลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกนะคะ นั่นก็คือ sign up for free นะคะเราก็สมัครไปนะคะคุณครูก็ใช้อีเมลของคุณครูนะคะ นักเรียนก็ต้องใช้อีเมลของนักเรียนนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ใช้บัญชีที่ผูกกับ Google นะคะ ก็คือบัญชีอีเมล Gmail นั่นเองนะคะ ทีนี้ในหน้าตาของเว็บไซต์ Trello นะคะ ซึ่งจะมีคำว่ากระดานนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะคะ ก็ให้นึกถึงกระดานคำบังที่เราเรียนมานะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันแบบใช้พื้นฐานง่าย ๆนะคะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำงานนะคะ ว่าเรามีงานอะไรบ้างนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยคุณครูได้ทดลองสร้างเอาไว้ก็คืองานวันวิทยาศาสตร์นะคะแต่ของเราเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นงานทำความสะอาดห้องเรียนจำได้ไหมคะ เราก็จะสร้างบอร์ดใหม่นะคะ คลิกที่สร้างบอร์ดใหม่ขึ้นมานะคะ เพิ่มชื่อของกระดานก็คือชื่อของงานนั่นเองนะคะ ก็ งานทำความสะอาด ห้องเรียนนะคะนักเรียนสามารถเลือกสีบริเวณตรงนี้ได้นะคะก็สร้างกระดานนะคะ นี่นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เว็บของ Trello นะคะนักเรียนก็จะเห็นชื่องานนะคะ งานทำความสะอาดห้องเรียนนะคะแล้วก็ พื้นที่ทำงานที่มองเห็นได้นะคะ ก็คือในกระดานนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มคนอื่นเนี่ยให้มาทำงานกับเราได้ด้วยนะคะ ให้มาดูว่างานเนี่ยทำถึงขั้นไหนแล้วไปถึงไหนแล้วนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของ บอร์ดนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะ เพิ่มรายการก่อนจำได้ไหมคะว่าเราเนี่ยแบ่งเฟสงานออกเป็น 3 เฟสนะคะ ซึ่งก็คือสิ่งที่ต้องทำนะคะ เฟสที่ 2 ก็คือสิ่งที่ กำลังทำก็ได้นะคะกำลังทำนะคะ และ เฟสที่ 3 นะคะก็คือ งานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็แบ่งเฟสงานง่ายๆนะคะ ออกเป็น 3 เฟสนะคะ ถ้างานลักษณะงานของเราเนี่ยมีหลายเฟสเราก็สามารถเพิ่ม list รายการได้นะคะ ทีนี้นักเรียนนึกภาพออกไหมคะว่า3เฟสเนี้ยก็เหมือนตารางคำบังที่แบ่งออกมาเป็นช่องๆตาราง 3 ช่องใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะพูดถึง การ์ดของมันนะคะให้นึกภาพว่าเป็นการ์ดอยู่ในแผ่นกระดาษนะคะแล้วก็ต้องใส่รายละเอียดในนั้นลงไปนะคะว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะทีนี้เราก็เริ่มที่สิ่งที่จะต้องทำก่อนเลยนะคะการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างก็คือ อย่างเช่นทำความสะอาด กวาดพื้นใช่ไหมคะนะคะก็จะเริ่มที่ งานกวาด ใส่หัวข้อเห็นไหมคะงานกวาดพื้นนะคะ นะคะแล้วก็เพิ่มการ์ดลงไปนะคะกดเพิ่มการ์ดนะคะทีนี้เมื่อนักเรียนกดเพิ่มการ์ดนักเรียนจะเห็นดินสอนะคะซึ่งเราจะ ป้อนรายละเอียดลงไปนะคะก็คือคลิกที่ดินสอนี้นะคะก็จะมีงานกวาดพื้นงานถูพื้นนะคะ สมมตินะคะงานทิ้งขยะ งานทิ้งขยะแล้วก็มีงานจัดโต๊ะเก้าอี้นะคะ จัดโต๊ะเก้าอี้นะคะเราก็ได้ทั้งหมดการ์ดทั้งหมด4ใบเห็นไหมคะทีนี้เราจะเข้าไปการ์ดแรกนะคะงานกวาดพื้นนะคะคลิกที่ดินสอนะคะเปิดการ์ดขึ้นมานะคะ งานกวาดพื้นนะคะ ในรายการอยู่ในหมวดหรืออยู่ในเฟสสิ่งที่ต้องทำนะคะคำอธิบายก็คือ ให้กวาด พื้นห้องเรียนนะคะให้กวาดพื้นห้องเรียนตาม โดยแบ่งโซนนะคะเราก็แบ่งโซนนะโดยแบ่งโซนนี้นะคะก็ ทีนี้สมาชิกเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเชิญเพื่อนโดยใช้อีเมลนะคะเข้ามาร่วมได้นะคะในที่นี้คุณครูยังไม่มีได้เชิญมานะคะป้ายคืออะไรเอ่ยป้ายก็คือเป็นหัวข้อของ เขาเรียกความสำคัญนะคะความสำคัญป้ายนี้นะคะก็คือระบุความสำคัญของงานนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้มันจะมีแถบสีนะคะสีเขียวเนี่ยเราก็สามารถขอโทษนะคะสีเขียวเนี่ยเราก็สามารถใส่ข้อคำเราสามารถใส่คำระบุได้นะคะก็ใส่เป็น ปกตินะคะเป็นงานปกติไม่เร่งรีบนะคะแล้วก็สีแดงเราก็เลือกสีแดงเป็นงานเร่งรีบนะคะ สมมุติเรากำหนดไว้2อันนี้นะคะทีนี้เราก็จะเลือกว่างานกวาดพื้นเนี่ยงานเร่งรีบไหมปกติหรือเปล่านะคะเราก็เลือกสมมติเลือกเป็นปกตินะคะป้ายแท็กเนี่ยก็จะบอกอยู่นะคะว่าลักษณะงานนี้เป็นลักษณะปกตินะคะรายการที่ตรวจสอบการกวาดพื้นจะต้องมีสิ่งที่ตรวจสอบไหมถ้ามีสิ่งที่ตรวจสอบก็ใส่หัวข้อตรวจสอบเรื่องอะไร อุปกรณ์นะคะตรวจสอบเรื่องอุปกรณ์ว่ามีครบไหมนะคะ ทีนี้ เราก็สามารถ checklist ได้นะคะ ไม้กวาด นะคะมีหรือยังเราก็เพิ่มเอาไว้นะคะ ที่โกยขยะ นะคะ แล้วก็ ถังขยะ นะคะก็เพิ่มไว้เช็ค3อันนะให้เขาเช็คว่าอุปกรณ์เหล่านี้มีหรือยังนะคะถัดมานะคะจะเป็นลงวันที่ ทำความสะอาดเนี่ยเราจะทำกันวันไหนนะคะอย่างสมมุติวันนี้วันที่29ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะทำกันวันจันทร์เราก็ระบุไปนะคะ ครบกำหนดก็คือทำวันจันทร์นั่นแหละวันที่2นะคะเวลากี่โมงเราเลิกเรียน15ใช่ไหมคะ 15:30 น.นะคะก็เริ่มที่ 15:30 น.นะคะแจ้งเตือนไหมนะจะแจ้งก่อน1วันเกี่ยวกับงานกวาดพื้นหรือก่อนถึงเวลา5นาทีก็ได้นะคะแล้วก็บันทึก นะคะที่เสร็จแล้วนะคะการกำหนด หัวข้อนะคะแล้วก็หัวข้อที่5ที่เราเคยคุยกันนะคะก็คือมอบหมายงานเราจะมอบหมายใครนะคะอย่างเนี่ยเรื่องไม้กวาดเนี่ยเรามอบใครเอาไว้เราก็ใส่ลงไปนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยคือเราใช้ฟรีเราก็เลยยังใช้เมนูนี้ไม่ได้นะคะจากนั้นก็เรียบร้อยนะคะปึ้งนะคะเห็นไหมคะจะมีลักษณะว่างานการกวาดพื้นทำวันที่2สิงหานะคะแล้วก็มี checklist ที่จะต้องทำ3 checklist นะคะต่อไปงานถูพื้นเปิดการ์ดขึ้นมา งานถูพื้นป้ายนะคะเป็นงานเร่งรีบไหมนะคะก็ปกติหรือว่าสมมติว่าเป็นงานเร่งรีบเราก็ใส่ป้ายเอาไว้ว่างานนี้เป็นงานเร่งรีบนะงานถูพื้นเนี่ยนะคะแล้วก็รายการที่ตรวจสอบอาจจะมีอุปกรณ์ขึ้นมาอีกนะคะหรือคัดลอกจากรายการอุปกรณ์นี้ได้ไหมก็ไม่ได้นะเพราะมันใช้อุปกรณ์ต่างกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่มรายการตรวจสอบไม้ถูพื้น นะคะมีอะไรอีกคะ ถังน้ำใช่ไหมคะถังน้ำนะคะเพิ่มเอาไว้นะคะ ลงวันที่ทำวันที่เท่าไหร่วันที่2เหมือนกันเวลา เรากวาดขยะก่อนแล้วเราก็ถูพื้นถูกไหมคะถูพื้นเสร็จนะคะกวาดขยะ 15.30 เราก็ถูพื้นสักเวลา16นะคะ 16.00 นะคะก็กวาดกัน ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ หัวข้อในงานถูพื้นเนี่ยพอก่อนจะถึงเวลาเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะก่อน5นาทีนะคะเพื่อที่ งานกวาดขยะเนี่ยจะได้เตรียมตัวให้เสร็จให้ทันเวลานะคะก็บันทึกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ การ์ด ถ้ามองเหมือนเป็นการ์ดเนี่ยเราก็ได้มา4หัวข้อแล้วนะคะทีนี้ลักษณะการทำงานนะคะสมมุติงานกวาดพื้นนะคะ ติ๊กมีอุปกรณ์ครบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะหรือเป็นงานอื่นก็จะแบบอันนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้เตรียมแล้วอย่างนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วงานไหนเสร็จงานไหนที่กำลังทำเราสามารถย้ายการ์ดได้นะคะโดยการนักเรียนดูนะคะคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากนะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยก็ส่งกลับไปที่เดิมก่อนนะคะ นะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยก็ส่งกลับไปที่เดิมก่อน ถ้าไหนเสร็จแล้วก็งานที่เสร็จแล้วเห็นไหมคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยจัดการงานโดยง่ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานใดๆเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นนักเรียนอาจจะได้รับมอบหมายให้จัดงานต่างๆนะคะอย่างเช่น จัดงานวิชาการนะคะ หรือจัดงานห้องสมุดเหล่านี้นะคะนักเรียนก็สามารถ ใช้ เว็บไซต์นี้มาช่วยได้นะคะหรือใช้เป็นกระดานคำบังมาช่วยได้นะคะทีนี้เมื่อนักเรียนเข้ามาทำแล้วนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอเอาไว้นะคะหรือ ถ่ายรูปหน้าจอโทรศัพท์ของนักเรียนเอาไว้นะคะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะอย่างนี้คุณครูก็จะบันทึกลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณครูนะคะครูก็เซฟไว้ว่ากระดานคำบังนะคะอันนี้คือลักษณะที่เรา เซฟภาพในเครื่องนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะคะแต่ถ้านักเรียนแคปในจอมือถือของนักเรียนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ค่ะเมื่อนักเรียน ได้ดูการใช้เครื่องมือวางแผนและติดตามความก้าวหน้าของงานโดยผ่านเว็บไซต์ Trello แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะไปดูกันค่ะเอาละค่ะ กิจกรรมของคุณครูนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ลิงก์นะคะเป็นลิงก์ บทที่1แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะซึ่งก็ให้นักเรียนเข้าไปทำกิจกรรมกันนะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามานะคะนักเรียนก็จะเจอหน้าตาวิทยาการคำนวณม.3 นะคะ บทที่1นะคะแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะคะอันนี้คุณครูสมมุตินะคะ เด็กหญิงชนิดานะคะนามสกุลด้วยนะคะ แล้วก็ระบุห้องนะคะอยู่ชั้นไหนนะคะเลขที่เท่าไหร่นะคะใส่ไปด้วยนะคะ part แรกผ่านไปกดถัดไปนะคะ part ที่2นะคะกิจกรรมท้ายบทที่1ให้นักเรียนทำในเว็บ Trello นะคะก็คือนักเรียนต้องเข้าไปในเว็บไซต์นะคะจากนั้นถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดไฟล์นะคะ นักเรียนเข้าไปที่เว็บนี้นะคะคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะคะ การติดตามความก้าวหน้าของงานทำความสะอาดห้องเรียนเหมือนตัวอย่างในคลิปที่ครูได้อธิบายเมื่อสักครู่นั้นนะคะจากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปกระดานคำบังในเว็บนะคะอัปโหลดส่งเป็นไฟล์รูปภาพ จำได้ไหมคะเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณครูเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปไว้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนคลิกที่เพิ่มไฟล์นะคะ เนื่องจากคุณครูใช้แล็ปท็อปนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็ต้องเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะต้องทำการดาวน์โหลดนะคะเมื่อสักครู่คุณครูเซฟไว้ใน Picture นะคะ นะคะกระดานคำบังนะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กดอัปโหลด นะคะก็เรียบร้อยนะคะนักเรียนก็คลิกถัดไปนะคะในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนั่นก็คือให้นักเรียนตอบคำถามเพียงแค่3ข้อค่ะในส่วนที่3นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะมีทั้งหมด3ข้อไม่เยอะเลยนะคะ ข้อที่1นะคะขั้นตอนในการพัฒนาแอปพลิเคชันมีความสำคัญอย่างไรนะคะถ้านักเรียนตอบไม่ได้หรือไม่แน่ใจเนี่ยนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอได้นะคะตั้งใจตอบกันด้วยนะคะ ข้อที่2นะคะแอปพลิเคชันที่นักเรียนรู้จักหรือเคยใช้งานมีอะไรบ้างตอบได้หลายแอปคุณครูคิดว่าทุกวันนี้นะคะนักเรียนเนี่ยก็ คงได้ใช้แอปพลิเคชันหลายแอปกันเลยทีเดียวยิ่งในช่วงนี้นะคะที่เราอยู่บ้านเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนผ่านช่องทาง YouTube กันนะคะข้อที่3นะคะนักเรียนจะนำเทคนิคการ์ดคัมบังไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำงานใดบ้างนะคะนักเรียนก็ลองนำสิ่งที่เราได้ลองทำในวันนี้นะคะไปประยุกต์ดูซิว่า นักเรียนเนี่ยอาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถนำไปช่วยงานอะไรได้บ้างนะคะก็ ค่ะเมื่อนักเรียนตอบครบทั้ง3ข้อแล้วนักเรียนก็กดส่งได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ